ทางเขาชุมทอง
พี่ชายอันเป็นสุดที่รักของข้าโกหว่าทุ่งสง ได้ส่งของมาให้ข้า <laughs> อะไร เขาชุมทอง ขนองชุมโจรคงเป็นชื่อหมู่บ้านที่โกวาบอกเป็นนายๆให้เราไปจัดการ <laughs> ได้ อะไรวะ โกวาช่างรู้ใจน้องจริงๆส่งทองมาให้เพื่อให้น้องได้มีทุนชีวิตน้องจะได้อยู่ยืดไปอีก ขอบคุณโกมาก ขอบคุณโกวามาก สมัยก่อนเราอยู่ร่วมกันก็มีขวานนี่แหละ ที่เป็นคู่ใจของพวกเราทุกคนต้องมีมันโดยเฉพาะโกวาไม่รักโกวาจะรักใครวะ ฮะ โกวาส่งผ้าพันคอมาให้สมัยก่อนตอนที่เราร่วมปล้นกัน เรามีกันทุกคน กลิ่นโกยังติดอยู่ที่ผ้าผืนนี้เลย พูดแล้วขนลุกโกรู้ใจน้องจริงๆฮะ อย่าบอกนะว่าโกส่งมาให้น้อง ชิ้นเนี้ยสมัยก่อนพวกเรามีทุกคน มองก็รู้ วันนี้คือกุญแจ สำหรับไขอะไรก็ได้ เริ่มงาน เริ่มงานแล้ว <laughs> จะไม่ทำให้โกผิดหวังงานนี้ เฮ้ย ไม่ได้เสียงดัง คงเป็นกุญแจผี เฮ้ย
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง